ไอ้หนุ่มแขนซ้าย ลายมังกร
มีเมียเด็กต้องหมั่นตรวจเช็คร่าง
เสียชีวิตวันที่
ปิดตำนานไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรนะคะคุณผู้ชม
15 ตุลาคม 2564
พ่อหนุ่มคนนี้ก็คือคุณพรศักดิ์ส่องแสงค่ะถ้าใครติดตามโดยเฉพาะเพลงลูกทุ่งเป็นนักร้องหมอรำเองนะคะ
เกิดปีเดียวกับผมเนี่ย
อืม
บอกว่าอยากขอหมอรำเราจะคุ้นหูกันมากเพลงนี้
ครับ
เสียชีวิตอย่างกระทันหันนะคะคุณผู้ชมท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจกับครอบครัวไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันเลยนะคะเพราะว่าเสียชีวิต
แต่เกิดเดือนพฤศจิกายน 61
ล้มตึงลงไปที่ห้องน้ำค่ะ
เกือบยังไม่ 61 เลย
ลูกสาวลูกชายและก็ญาตินี่คือภาพการนำร่างของคุณพรศักดิ์ส่องแสงหรือว่าบุญเสาประจันตเสนค่ะอายุ
หัวใจวาย
60 ปีจากห้องอาคารสุขาวดีโรงพยาบาลหนองบัวลำพูเพื่อพากลับไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะคะในตำบลบ้านขามอำเภอเมืองหนองบัวลำพูหลังจากที่วูบในห้องน้ำค่ะ
ข่าวโคตรเร็วเลย เช้ามามีข่าวแล้ว
ญาตินำตัวส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลคุณหมอพยายามปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตแต่สุดท้ายเสียชีวิตเมื่อตอนประมาณ 20:40 น.วันนี้ค่ะหลังจากนั้นนำร่างของคุณพรศักดิ์กลับมาบ้าน
ยังเคยมาเล่นวัดละนิยมเลย
ลูกสาวมีการจุดธูปเชิญดวงวิญญาณของพ่อขึ้นรถ
งานฝังลูกนิมิตอ่ะ
โดยมีลูกสาวและลูกชาย2คนนั่งด้านหลังไปกับร่างของคุณพ่อซึ่งทางญาติพี่น้องหารือกันนะคะว่าจะมีการตั้งบำเพ็ญกุศลศพอย่างไรเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงสถานการณ์โควิดส่วนสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้น่าจะเกิดจากโรคประจำตัว
พรศักดิ์ส่องแสงอ่ะ แล้วถ่ายวิดีโอไว้บานเลยล่ะ
ด้านทางเจ้าอาวาสวัดพัชรกิติยาภารามค่ะที่คุณพรศักดิ์เดินทางไปปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำบุญเป็นประจำท่านบอกว่าจริงๆแล้วพรศักดิ์เนี่ยเป็นศิษย์ก้นกุฏิเลยนะคะจะเรียกว่าเป็นเด็กวัดก็ได้นะแล้วก็ท่านร่วมกิจกรรมพัฒนาสังคมแล้วก็ทั้งทางด้านวัตถุและจิตใจผู้คนมากมายเลยทีเดียวหลังจากทราบข่าวก็เดินทางมาที่บ้านขามค่ะเพื่อร่วมปรึกษาแล้วก็หารือกับครอบครัวเกี่ยวกับพิธีการจัดศพนะคะอาจจะมีการนำไปประกอบพิธีที่วัดพัชรกิติยาภารามที่บ้านห้วยเตยที่หนองบัวลำพูค่ะเนื่องจากเห็นว่ามีแฟนเพลงมากนะคะที่นั่นเพราะเป็นบ้านเกิดด้วยแต่ขณะที่บ้านขามสถานที่อาจจะไม่สามารถรองรับการประกอบพิธีได้แต่ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของภรรยาและลูกๆนะคะ
เกิด 2 พฤศจิกายน 03
ทีนี้สำหรับประวัติของคุณพรศักดิ์ส่องแสงคุณผู้ชมเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็หมอลำที่มีชื่อเสียงอีกคนหนึ่งของประเทศไทย
สาวจันกังกบ
ค่ะ
เจ้าของฉายาไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกรโด่งดังนะคะแล้วก็เป็นนักร้องเพลงหมอรำคนแรกๆที่ออกตระเวนเล่นคอนเสิร์ตในต่างแดน
อืม
ไปต่างประเทศมาเกือบทั่วโลกแล้วคุณผู้ชมคุณพรศักดิ์เกิดเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2503 เกิดที่บ้านโนนสมบูรณ์อำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
บุญเสา
สมรสนะคะกับคุณจุลาวันประจันตเสนปัจจุบันอาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูมีบุตร2คนค่ะก็คุณเฮาแล้วก็คุณแว่นนะคะจากพี่น้องทั้งหมด6คนแน่นอนว่า
ประจันตเสน จบป .4 เอง
ตอนวัยเด็กเรียนจบป.4 ค่ะ แล้วก็ช่วยพ่อแม่ทำนา หลังจากนั้นเข้ารับราชการทหาร แล้วก็ตั้งวงดนตรีชื่อแชมป์อีสาน บันทึกเทปชุดแรกเมื่อปีพ.ศ. 2524 ชื่อชุดว่า
ดัง 2527
เสือสำนึกบาป สำหรับคุณพรศักดิ์ส่องแสงนะคะคุณผู้ชม
ดังมากๆเลยแถวจันเนี่ย
แน่นอนว่าเขามีผลงานเพลงมาอย่างต่อเนื่องกว่า 40 ชุดด้วยกัน แต่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังสูงสุดคือช่วงประมาณปี 29 ถึงปี 30 ตอนนั้นเพลงเต้ยสาวจันทร์กั้งโกก ออกตระเวนแสดงทั่วประเทศเลย แล้วก็แสดงในต่างประเทศด้วย เป็นการแสดงคอนเสิร์ตประชันกันระหว่างพรศักดิ์ส่องแสงกับคุณเบิร์ดธงชัยแม็กอินไต
นี่
อุ้ยซุปตาทั้งคู่เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ด้วยดนตรีแนวทาง2สไตล์มาแล้ว แน่นอนว่าหลายคนคงจะจำกันได้เนี่ยค่ะ ตอนช่วงที่ประชันกับพี่เบิร์ดนะคะ และนอกจากนี้คุณพรศักดิ์ก็มีผลงานเกียรติประวัติ แล้วก็ได้รับรางวัลมาอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงและผลงานการแสดงภาพยนตร์ด้วยค่ะ
อืม
นี่เป็นภาพในอดีตนะคะคุณผู้ชม ซุปตาอย่างพี่เบิร์ดก็เคยร่วมเวทีแสดงคอนเสิร์ตนี่ค่ะ
คอนเสิร์ต
คาราวานลูกทุ่ง
อะไรวะ เจ็ดสี
สมัยก่อนเนี่ยเนาะเปิด
โอ้
คือ
ตีกัน
เวที
เมื่อก่อน
เลยอะ
กัน
เขาไม่มีโซเชียลมีเดียเพราะฉะนั้นการมานี่คือใจรักล้วนๆและทุก
ใช่ ถูกต้อง
เออ
คนก็บอกปากกันปากต่อปากว่าพรศักดิ์มาพรศักดิ์มา
ที่มายุราจัดอะ
โอ้โหแน่นจริงๆค่ะคุณผู้ชมทุกเวทีการประกวดเนี่ยยังได้ยินเพลงของคุณพรศักดิ์อยู่เลย
ใช
ใช่เป็นเพลง่ที่พวกเราติดหูเนาะ
นะคะ
เกิด
อืม
อืม
มาเราก็ได้ยินแล้วนะคะ ไม่ว่าจะไปพื้นที่ไหนจังหวัดใดหรือแม้กระทั่งต่างประเทศ แฟนเพลงอุ่นหนาฝาคลั่งจริงๆ ทีนี้ดิฉันเข้าไปดูใน Facebook ของคุณพรศักดิ์คุณเชื่อ
เครื่องบินมาตรวจอากาศ
ค่ะ
ไหม มีไลฟ์สดเป็นไลฟ์สุดท้ายก่อนที่จะเสียชีวิต ร้องเพลงไป
เด็ก
ร้องไห้ไป
มัน
อ๋อ
เหมือนเขาบอกเขาคิดถึงแฟนเพลง
อืม
แล้วก็ร้องเพลงบอกเนี่ยผมขอร้องเพลงนี้ลา ลากันนะลูก แล้วก็ชวนลูกตัวน้อยเต้นนะคะ เป็นลูกหลาน
ครับ อย่าไปตะแบง ในเมื่อเรี่ยวแรงโรยรา ร่างกายไม่ไหว ก็ต้องอาศัย ดมยา มีคู่นอนอ่อนกลัดต้องหายา บำรุง มีแม่เด็ก ขาวขาวเล็กๆบางบาง ต้องคอยระวังเพราะชายต่าง วางใจ มุ่ง ได้เมียขาวลานส่วนตัวผมนั้นคลาวลุง
เป็นการไลฟ์สด Facebook เป็นครั้งสุดท้ายก่อนเสียชีวิตนะคะ ให้กับแฟนคลับได้ฟังกันผ่านทาง Facebook พรศักดิ์ส่องแสง เพราะความคิดถึงแฟนเพลงจริงๆค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะส่งฮักส่งแฮงใจผ่านเสียงเพลงให้กับพี่น้องทุกคน ขอแสดงความเสียใจด้วย ท่ามกลางบรรยากาศคนในวงการบันเทิงในแวดวงเพลงนะคะคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นครูสลาค่ะมีการโพสต์ไว้อาลัยด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กับการจากไปครั้งนี้ของเจ้าพ่อหมอลำเนี่ยค่ะ และขณะเดียวกันคุณยิ่งยงยอดบัวงามก็ไว้อาลัยด้วย ถึงขั้นบอกว่าจากไปกระทันหันช็อกจริงๆ เสียใจ เสียดาย คนมีคุณภาพอย่างพี่พรศักดิ์ส่องแสง พี่เป็นพี่ที่ผมรักและเคารพอีกคนหนึ่ง แม้กระทั่งคุณไม้พิรมพรค่ะ ก็แสดงความอาลัยด้วยนะคะว่าเสียใจกับครอบครัวประจันตเสนด้วยครับ แม้กระทั่งนักร้องรุ่นใหม่อย่างคุณไผ่พงศธรค่ะ ก็ออกมาโพสต์แสดงความเสียใจไว้อาลัยในครั้งนี้ นักแสดงสาวอย่างคุณตุ๊กกี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ มาร่วมแสดงความอาลัยด้วย เพราะแน่นอนว่าตอนช่วงที่คุณพรศักดิ์จากไปประมาณ สองทุ่มสี่สิบ นาทีหัวใจวายเฉียบพลัน หลายคนช็อกจริงๆนะคะคุณผู้ชม ขณะเดียวกันนักร้องสาวอย่างคุณหญิงลีศรีจุมพล หรือแม้กระทั่งคุณต้อยหมวกแดงก็ร่วมไว้อาลัยเช่นเดียวกันทีมข่าวอรุณอมรินทร์ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ
ครับ มาต่อกันที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนขับรถซาเล้งคันนี้หน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะขับรถมาอยู่ดีๆเนี่ยเจอชายปริศนามาขอเงินพอไม่ให้ปรากฏว่าเขาไม่พอใจกระโดดขึ้นซาเล้งจนทำให้รถเสียหลักไปชนกระแทกกับฟุตบาทแล้วตัวของคนขับซาเล้งกระแทกพื้นตอนนี้สมองร้าวครับ จับตาดูนะครับคุณผู้ชมรถซาเล้งคันนี้จู่ๆมีชาย
โอ้ยเมื่อวานฝนตกหนัก
ซาเล้งเนี่ยแล้วรถเสียหลัก
ไม่ต้องรดน้ำเลย
คนขับกระแทกพื้นไปแล้ว
ดินแห้งวันนี้ดินเปียก
บริเวณซอยอรุณอมรินทร์20นะครับคุณผู้ชมรถ
สบายเลย
มอเตอร์ไซค์สีดำแดงเลขทะเบียน
ตุลาคม 2564
คือเป็นรถที่ชายรูปร่างอ้วน